บาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ ทานบดีผู้เป็นมนุษย์พากันประกอบพิธี และเป็นผู้ <coughs> รักษาศีลถวายทานประพฤติปฏิบัติธรรม และบรรดาดวงวิญญาณที่ปรารถนาจะได้บุญได้กุศลปรารถนาที่จะเปลี่ยนสถานะของตนเองให้พ้นจากทุกข์พ้นจากความยากลำบาก นั่นก็เป็นสิ่งที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ไขว่คว้าหาความสุขอันเป็นนิรันดร์มาตลอด และเป็นผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนเป็นผู้ที่ได้สะสมบุญบารมีมา บัดนี้บรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้มีการประพฤติปฏิบัติต่อยอดเป็นการขัดเกลาจิตใจ เป็นสัญลักษณ์ของนักบวชเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ได้บำเพ็ญเพียร ด้วยการแสดงตัวแสดงตนเป็นผู้กินน้อยเป็นผู้นอนน้อยเป็นผู้อยู่ด้วยความง่ายไม่เป็นผู้ทำให้ตัวเองนั้น ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญที่จะเกิดสูงสุดก็เกิดจากการที่เราทั้งหลายเป็นผู้ไม่อยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลส ไม่อยู่ใต้อำนาจแห่งความอยากความโลภความโกรธและความหลงซึ่งก็เป็นสิ่งที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถที่จะขัดขืนไม่สามารถที่จะทำให้ยุติลงได้ก็จึงกลายเป็นผู้มี อนุสัยกิเลสที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจและทำให้เกิดภพเกิดชาติบัดนี้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้ได้เข้าสู่หนทางแห่งการบำเพ็ญเพียรการบำเพ็ญเพียรนั้นก็มีทั้งภายนอกและภายในภายนอกก็คือการต้องอยู่ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง หากผู้ที่มีธรรมะอยู่ในใจผู้ที่เข้าถึงสัจธรรมผู้ที่เป็น นักปฏิบัติก็จะเป็นผู้ที่อยู่โดยมีความผาสุกไม่มีปัญหาไม่มีสิ่งใดที่เร่าร้อนในจิตใจเป็นผู้อยู่กับปัจจุบันเป็นผู้อยู่กับสถานการณ์อะไรใดๆก็ตาม อะไรใดๆก็ได้เพราะเป็นผู้เข้าถึงความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องสมมุติเป็นธรรมชาติหากเรานั้นเข้าใจเรื่องราวต่างๆในจักรวาลในโลกใบนี้เราจะไม่เป็นคนเร่าร้อนจะไม่เป็นคนเดือดร้อนจะไม่เป็นคนที่จะทำร้ายทำลายผู้อื่นและทำร้ายทำลายตัวเอง มึงซึ่งเปรียบเทียบกับบรรดามนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้แม้ก็อยู่กันเพียงแค่สองคนก็ยังทะเลาะเบาะแว้งก็ยังเกลียดกันอิจฉาริษยาก็ยังทำร้ายทำลายกันมีความปรารถนาที่จะข่มเหงรังแกเป็นผู้ไม่ปรารถนาจะให้ใครนั้นมีความสุขเป็นความเจริญกว่าตนนั่นก็เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ถ้าเทียบกันแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับบรรดาสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ต่างคนก็ต่างที่จะแย่งเป็นผู้นำกลุ่มเป็นผู้นำ ฝูงเพื่อที่จะได้รับอภิสิทธิ์เพื่อที่จะได้มี <coughs> ความสบายเพื่อที่จะได้กินก่อนได้เสพก่อนนั่นก็เป็นอุปนิสัยของสัตว์เดรัจฉานที่เรียกว่าจะต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งซึ่งบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากไม่ได้มีธรรมะไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจก็จะพากันไขว่คว้าแย่งชิงเอาสิ่งที่ตัวเองปรารถนาไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญตำแหน่งหรือรวมกระทั่งถึงความสำคัญความยิ่งใหญ่ความสำเร็จที่มนุษย์ก็พยายามที่จะไขว่คว้าเข้าหาตนเองไม่ได้คิดที่จะแบ่งปันไม่ได้คิดที่จะเผื่อแผ่ไม่ได้คิดเห็นใจอกคนอื่นและเห็นความสำคัญของคนอื่นซึ่งแตกต่างกับสังคมของอริยะสังคมของพระอริยะหรืออริยะบุคคลนั้นเป็นสังคมที่อยู่กับใครก็ได้อยู่อย่างไรก็ได้ไม่มีความเร่าร้อนไม่ทะเลาะเบาะแว้งมีแต่ความเมตตามีแต่ความเข้าใจมีแต่ความเห็นใจอะไรผิดอะไรถูกก็ไม่ได้ไปเพ่งโทษคนอื่นไม่ไปทำร้ายคนอื่นไม่ไปคิดจัดการคนอื่นก็จัดการที่ใจของเราเพราะเรื่องความทุกข์ความทรมานทั้งหลายก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอื่นแท้ที่จริงแล้วเกิดขึ้นจากในจิตใจของเราความที่มีตัวมีตนอัตตาตัวตนที่แอบแฝงอยู่ในตัวเรา จะทำให้เราไม่พอใจไปทุกเรื่องและในเรื่องใดๆก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกมี <coughs> ความยากลำบากเป็นผู้ที่ถูกกดเหงกีข่มเหงรังแกเป็นผู้ที่เสียศักดิ์ศรีเป็นผู้ที่ไม่มีความหมายเป็นผู้ที่ได้รับอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ได้คุณค่าไม่ได้มีความสำคัญไม่ได้มีสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นความภาคภูมิใจเราก็จะโกรธเราก็จะแค้นเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่สามารถที่จะวางใจให้เป็นกลางได้นั่นก็เป็นสังคมที่ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูแตกต่างกับสมัยพุทธกาลภิกษุสงฆ์จะอยู่กันเป็นหมื่นเป็นแสนรูปก็จะอยู่กันแบบสงบเสงี่ยมอยู่กันแบบมีความผาสุกไม่มีการแตกแยกไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่มีการที่จะเพ่งโทษไม่มีการที่จะทำร้ายทำลายกันด้วยวาจาและด้วยใจและการกระทำใดๆก็ตามเป็นไปเพื่อการสร้างบุญสร้างกุศลนั่นก็แปลว่าธรรมะคือสิ่งประเสริฐธรรมะถ้าเข้าถึงจิตใจผู้ใดแล้วผู้นั้นก็จะมีความร่มเย็นผู้นั้นก็จะมีชัยชนะชัยชนะต่อความโกรธชัยชนะต่อความหวงแหนชัยชนะต่อการที่เอาตัวตนเป็นที่ตั้งเป็นเรื่องสำคัญและเป็นการสร้างสังโยชน์อัตตาตัวตนสักยะทิฏฐิที่ฝังแน่นไม่มีวันที่จะขาดออกจากใจออกจากกายไปได้ดังนั้นสังคมของอริยะบุคคลก็จึงต่างกับสังคมของปุถุชน ปุถุชนนั้นมีแต่เอาผลประโยชน์มีแต่เอาความเห็นส่วนตัวเป็นที่ตั้งเอาความสบายของตนเองเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ได้คิดที่จะเห็นใจคนอื่นไม่ได้คิดที่จะแบ่งปันคนอื่นไม่ได้คิดที่จะมีความเมตตาเสียสละนั่นก็เป็นอุปนิสัยและเป็นพฤติกรรมของปุถุชนผู้ยังอยู่กับความโลภความโกรธความหลง บัดนี้ธรรมะก็ทำให้เราทั้งหลายทั้งปวงได้รู้ได้เข้าใจว่าเราได้ยกสถานะจิตใจเราไม่เคยลำบากเราไม่เคยยากเราไม่เคยที่จะย่อมอยู่ในสังคมที่ มีความอัตคัดฝืดเคืองไม่ว่าจะการกินการนอนหรือการอยู่ร่วมกันบัดนี้เราก็ได้ถูกอบรมได้ถูกสั่งสอนได้ทำให้เกิดขึ้นในจิตใจแท้จริงๆแล้วเราเป็นผู้มีธรรมะธรรมะให้เราอดกลั้นได้ธรรมะทำให้เรามีความเยือกเย็นธรรมะทำให้เรามีปัญญาเลือกเอาในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดแทนที่จะโกรธแทนที่จะเกลียดแทนที่จะคิดทำร้ายทำลายกันอิจฉาริษยากลับเป็นผู้ปล่อยวางเป็นผู้มีเมตตากลับเป็นผู้เห็นแก่ความ ผาสุกของคนอื่นมีการแบ่งปันมีการช่วยเหลือรวมกระทั่งถึงย้อนกลับมาที่จะรักษาจิตรักษาใจการปฏิบัติธรรมนั้นทำให้ผู้คนบนโลกใบนี้ไม่สร้างเวรสร้างกรรมไม่สร้างความเดือดร้อนหากทุกคนนั้นมีความสงบเห็นความ ผาสุกแห่งความเป็นสันโดษเป็นผู้มีสติในกายเป็นผู้รวบควบคุมจิตใจไม่ให้เป็นผู้ฟุ้งซ่านก็จะเป็นเรื่องแห่งความผาสุกเป็นเรื่องแห่งความ ร่มเย็นในสังคมบนโลกใบนี้บุคคลใดก็ตามหากไม่มีธรรมะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นไฟที่จะไปเผาผลาญไม่ว่าจะที่ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นที่ทำมาหากินที่การงานและเป็นที่สังคมบัดนี้โลกทั้งหลายทั้งปวงของมนุษย์ก็กลายเป็นโลกแห่งนรกแม้ในในครอบครัวก็จะคิดทะเลาะเบาะแว้งจะเอาเปรียบเอารัดกันจะเป็นผู้ข่มเหงรังแกไม่ยอมกันไม่มีการเสียสละที่ทำงานก็คอยที่จะกลั่นแกล้งรังแกทำร้ายทำลายกันไม่ให้ใครได้ดีกับตนเองอยากให้ตนเองนั้นได้รับรางวัลได้รับตำแหน่งได้รับความผาสุกได้รับความสำเร็จเพียงผู้เดียวไม่เห็นใจไม่เห็นความสำคัญของคนอื่นในสังคมต่างคนก็ต่างช่วงชิงแย่งชิงที่จะเอาผลประโยชน์ใส่ตัวของสังคมของส่วนรวมก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจจะเอามาเป็นสมบัติของตนเองโดยใช้วิธีการต่างๆทั้งผิด กฎหมายและผิดศีลธรรมก็ไม่มีความละอายต่อบาปไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปแท้ที่สุดแล้วบุคคลประเภทนี้ก็จะต้องเป็นผู้สูญเสียและจะต้องเป็นผู้เสียหายเพราะเวรกรรมก็จะตามกันไปทุกภพทุกชาติจะกลายเป็นผู้ที่จะต้องยากลำบากในภพภูมิในขณะที่ผลกรรมกำลังส่งมาถึง เราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติก็เป็นการประกาศว่าเราก็เป็นผู้ชนะเราเป็นผู้ที่ไม่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ต่างๆเราไม่เป็นปุถุชนธรรมดาที่มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความเสียหายเหล่านั้นแสดงตัวแสดงตนเปรียบดังอริยบุคคลจะอยู่กันมากมายเพียงใดก็มีความเข้าอกเข้าใจมีความเมตตามีความปรารถนาดีต่อกัน มีการเสียสละอดกลั้นอดทนความอดกลั้นอดทนนั้นแท้ที่จริงแล้วก็เป็นขันติเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่มนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถที่จะอดกลั้นอดทนได้อะไรไม่ได้ดังใจไม่สะดวกกายไม่สะดวกใจไม่สะดวกการกินไม่สะดวกการนอนไม่สะดวกการอยู่ ไม่ได้เหมือนกับที่เคยเป็นเคยอยู่นั้นก็จะเป็นผู้เร่าร้อนในจิตใจไม่อยู่ในสถานะที่อดกลั้นอดทนได้ก็จึงกลายเป็นผู้ทำลาย บารมีที่เรียกว่าขันติบารมีจนหมดสิ้นไปแท้ที่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้สถานการณ์แต่ละอย่างแต่ละช่วงของชีวิตเป็นการทดสอบมนุษย์ให้รู้ว่าเราจะอยู่ในสถานะอะไรก็ควรจะมีความอดกลั้นอดทนเราจะต้องรู้ความเป็นจริงว่าแท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรบนโลกนี้เป็นละครที่เล่นกันไปในที่สุดวันเวลาผ่านไปเราจะได้มาระลึกถึงได้ว่ามีความยากลำบากมีความทรมานมีความทุกข์แต่เราก็ไม่บ่นเราก็ไม่เป็นผู้ท้อแท้ไม่เป็นผู้เจ็บช้ำน้ำใจไม่เป็นผู้เสียใจไม่เป็นผู้ขุ่นข้องหมองใจในจิตใจเรากลับอยู่กับสถานการณ์ที่ไม่พอใจไม่ถูกใจได้แบบมีความผาสุกมีจิตใจอันเป็นกลางเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงรู้ธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติยอมรับธรรมชาติบุคคลประเภทนี้ก็จะเป็นบุคคลอันประเสริฐบุคคลที่สามารถเข้าถึงธรรมะอันสูงสุดได้บุคคลใดก็ตามไม่สามารถยอมรับธรรมชาติไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่เป็นผู้เข้าใจธรรมชาติบุคคลประเภทนี้ก็จะเป็นคนขวางโลกขวางธรรมชาติขวางสังคมและขวาง บรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายกติกาใดๆก็จึงกลายเป็นการถูกทำลายทำลายด้วยบุคคลที่ไม่มีความอดกลั้นอดทนเรามาอยู่กันกับคนส่วนมากหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่สะดวกไม่สบายไม่เป็นอย่างที่เราเคยเป็นเคยอยู่ไม่เคยเป็นอย่างที่เราเคยได้รับแต่เราก็มีความเข้าใจว่าเรานั้นเป็นผู้จะต้องทดสอบจิตใจตนเองไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามหากเราใช้ทุกสถานการณ์นั้นเป็นการบำเพ็ญเพียรพระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นการที่มนุษย์จะบรรลุธรรมพ้นทุกข์ได้ก็จะต้องมีบารมีท่องครบให้ทั้งสิบทัศบารมีสิบทัศก็จะมีเรื่องของความมีเมตตาเป็นทานบารมีเป็นศีลบารมีเป็นเนกขัมมะบารมีบัดนี้ทานเราก็ได้ทำกันเราก็เป็นผู้ที่เผื่อแผ่เข้าของจิตใจความเมตตาความปรารถนาดีนั่นก็เป็นทานที่เราก็ได้ทำกันทุกวันศีลเราก็รักษากันเราเป็นผู้สำรวมกายสำรวมใจเราเป็นผู้ระมัดระวังไม่ใช่ไม่ใช้วาจาที่ทำร้ายทำลายผู้คนอื่นไม่เป็นผู้ที่ เบียดเบียนคนอื่นด้วยข้าวของศีลห้าเราก็จึงเป็นศีลที่ครบศีลแปดเราก็จึงเป็นศีลแห่งการต่อสู้อดกลั้นอดทนก็เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนบัดนี้เราเป็นเนกขัมมะบารมีออกจากบ้านออกจากเรือนเราตัดความสัมพันธ์ใดๆที่มนุษย์มีกันห่วงการผูกพันกันอยู่เราได้มาอยู่ในสถานที่แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นคำที่พระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวได้บอกว่าเนกขัมมะบารมีคือการได้ออกจากเรือนทำตัวในสถานะที่ปลดเปลื้องตัวเองไม่มีพันธะใดๆตัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะได้ทำการทดสอบจิตใจว่าหากวันหนึ่งเราจะต้องยุติแยกย้ายจากคนที่เกี่ยวข้องโดยที่เราไม่มีความเร่าร้อนไม่มีความทุกข์ทรมานไม่มีความรู้สึกทุรนทุรายก็แปลว่าเรามีอุปนิสัยของนักบวชเป็นอุปนิสัยแห่งความอยู่สันโดษอยู่โดยไม่ต้องพึ่งพาใครเป็นผู้ที่ปราศจากความห่วงหาอะไรวรไม่ใช่เราปล่อยทิ้งแต่เราเป็นผู้ที่สามารถทำจิตใจให้อยู่กับความเป็นจริงได้นั่นก็เป็นเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีพวกเราก็ได้ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมได้ดูสิ่งต่างๆเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรในที่สุดก็จะมีการพัฒนาเกิดขึ้นปัญญาบารมีก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้มีความอดกลั้นอดทนเป็นผู้มีขันติบารมี หากคนใดก็ตามไม่มีปัญญาก็จะมีแต่อารมณ์เมื่อมีแต่อารมณ์จะไม่มีวันที่จะอดกลั้นอดทนไม่มีวันที่จะยอมใครไม่มีวันที่จะยอมเสียสละไม่มีวันที่จะเข้าใจใครเอาแต่เข้าใจตัวเองเป็นที่ตั้งบัดนี้เราก็เป็นผู้ได้บำเพ็ญบารมีขันติบารมีอยู่กับสิ่งต่างๆที่ไม่เชิญไม่มีความผาสุกไม่ได้มีความสบายแต่ก็ยังอยู่ด้วยใจที่มันมีความ ร่มเย็นก็แปลว่าใจเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่เท่ากับใจหากสบายใจทำอะไรก็ทำได้อยู่ยังไงก็อยู่ได้หากไม่สบายใจเล่าร้อนในจิตใจจะอยู่ในห้องแอร์จะอยู่ในสถานที่อันหรูหราสวยงามเพลิดเพลินก็ไม่สามารถทำให้เกิดความนิ่งความสงบความผาสุกในจิตใจได้ดังนั้นจิตใจเราได้รับการอบรมสั่งสอนได้รับการทดสอบก็จึงกลายเป็นผู้มีขันติบารมีเราเป็นผู้มีวิริยะบารมีวิริยะบารมีคือความขยันหมั่นเพียรเราได้ทำตามกติกาที่วางกันไว้เราเป็นผู้สร้างกุศลเราเป็นผู้ที่ไม่ฝืนไม่เป็นผู้ที่หลบเลี่ยงไม่เป็นผู้ที่หลอกคนอื่นหลอกพระพุทธเจ้าและหลอกตัวเองถึงยามที่เราจะต้องบำเพ็ญปฏิบัติเราก็ทำได้อย่างตั้งใจทำได้อย่างความเคารพทำด้วยเห็นคุณค่าเราเป็นผู้ปรารถนาจะให้บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาวิญญาณที่คอยรับบุญของเรานั้นได้เห็นถึงความตั้งใจเป็นวิริยะเป็นความประเสริฐผู้ใดก็ตามไม่มีวิริยะบารมีจะไม่มีวันสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมเราก็กลายเป็นผู้ที่ ได้สร้างอุปนิสัยแห่งความขยันหมั่นเพียรทำตามเวลาตามกฎตามกติกาก็ถือเป็นการสร้างบารมีอันประเสริฐเราเป็นผู้มีสัจจะบารมีสัจจะนี้ก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ความจริงและสิ่งที่เราตั้งความหวังและตั้งใจไว้เราจะไม่เปลี่ยนแปลงเราไม่เป็นผู้คดโกงไม่เป็นผู้ หาช่องทางที่จะยุติในสัจจะในสัญญาที่เราได้ตั้งไว้ความจริงสัจจะคือความจริงทั้งจักรวาลความจริงทั้งในจิตใจความจริงที่เกิดจากการตั้งใจเราจะต้องรักษาสัจจะเราตั้งใจว่าจะมาบำเพ็ญเพียรเราตั้งใจว่าจะทำในสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นบุญเป็นกุศลเราก็ไม่หลบไม่ซ่อนเราก็ไม่เป็นผู้คดโกงเราเห็น การบำเพ็ญเพียรนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราจะต้องซื่อสัตย์ไม่เป็นผู้ที่คดไม่เป็นผู้ที่ เปลี่ยนแปลงนั่นก็เป็นสัจจะบารมีซึ่งพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่เน้นเน้นถึงความสำคัญของสัจจะบารมีใครก็ตามไม่มีสัจจะผู้นั้นจะไม่มีวันอยู่บนโลกนี้ได้อย่างผาสุกจะมีแต่ความพ่ายแพ้อ่อนแอจะมีแต่ปัญหาเราเป็นผู้มีอธิษฐานบารมีอธิษฐานบารมีนั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แท้ที่จริงแล้วถึงเราจะอธิษฐานสิ่งใดก็ตามก็เป็นไปเพื่อความเจริญเป็นไปเพื่อความผาสุกเป็นไปเพื่อความพัฒนาเรานั้นอธิษฐานขอให้พ้นทุกข์ก็เป็นสิ่งอันประเสริฐพ้นจากความยากลำบากพ้นจากความโง่เขลาพ้นจากอุปสรรคพ้นจากวิญญาณร้ายและพ้นจากอวิชชานั่นก็เป็นการอธิษฐานอธิษฐานนั้นก็จะเป็นเหตุทำให้เราประสบผลสำเร็จเหมือนเป็นเป้าหมายพระพุทธเจ้านั้นได้สร้างบารมีมาในสมัยที่เป็นบุคคลธรรมดารวมกระทั่งถึงได้มาเป็นพระโพธิสัตว์ก็ด้วยแรงอธิษฐานทำบุญทำกุศลครั้งใดคราใดก็ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้ช่วยเหลือบรรดาสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้มีความรู้แจ้งเห็นจริงนั่นก็เกิดจากแรงอธิษฐานและปรารถนาดีให้คนอื่นพ้นทุกข์นั่นก็เป็นสิ่งที่เราก็ได้เป็นผู้มีส่วนและได้กระทำกันมาเราเป็นผู้มีเมตตาบารมีเมตตาบารมีนี้เป็นสิ่งสำคัญบุคคลใดไม่มีเมตตาที่อยู่ในจิตใจบุคคลประเภทนี้ไม่มีวันที่จะมีความร่มเย็นไม่มีความเจริญไม่มีความผาสุกอย่างแน่นอนความที่เราไม่มีเมตตา ก็จะกลายเป็นผู้มีมานะทิฏฐิยึดมั่นถือมั่นเอาแต่ตัวเองเมตตานั้นไม่ต้องใช้เงินใช้ทองเมตตานั้นไม่ต้องใช้เรี่ยวใช้แรงเมตตานั้นไม่ต้องใช้ ใช้จิตใจเพียงอย่างเดียวว่าปรารถนาอยากให้คนอื่นนั้นมีความสุขยอมเสียสละเป็นผู้ที่คิดและ ทำในสิ่งที่จะทำให้คนอื่นเขาได้รับความเจริญพ้นจากทุกข์พ้นจากความยากลำบากถ้าเรามีโอกาสเรามีความสามารถเราก็ทำตามความเหมาะสมทำตาม ความพอดีสำหรับตนเองและผู้รับนั่นก็คือความมีเมตตาเหมือนที่พระพุทธเจ้าผู้มีเมตตาพระอริยสงฆ์บุคคลดีประเสริฐทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายเขามีเมตตาหากเขาไม่มีเมตตาเขาไม่สนใจเราเขาปล่อยเราเดินตามยถากรรมเราก็ต้องตกเหวตายเราจะต้องตกในที่ต่ำอย่างแน่นอนบัดนี้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็ได้รับความเมตตาจากพระรัตนตรัยได้รับความเมตตาจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยประคับประคองที่จะคอยช่วยเหลือที่จะคอยส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความเจริญก้าวหน้าไม่ให้มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตทางโลกและในชีวิตทางธรรมนั่นก็เป็นความเมตตาที่บรรดาผู้มีบุญญาธิการก็ได้นำเสนอและคอยช่วยเหลือสอดส่องพวกเราจึงได้มีโอกาสได้เข้ามาสู่การบำเพ็ญเพียรในที่สุดเราก็จะต้องเป็นผู้มีอุเบกขาบารมีเป็นผู้ปล่อยวางเป็นผู้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราทำดีที่สุดแล้วจะให้ได้ตามใจจะให้ได้สมใจจะต้องได้รับผลตอบมาในสิ่งที่สะใจส <coughs> แสแก่ใจนั้นก็ถือเป็นผู้ที่กระทำอะไรแล้วเป็นผู้หวังผลเป็นผู้กระทำอะไรแล้วไม่มีความเป็นกลางไม่มีความรู้สึกแห่งความเป็นอิสระทำอะไรแล้วก็คาดหวังและเป็นผู้ต้องการกับสิ่งที่มาตอบแทนตนเองนั่นก็ไม่ได้เป็นความจริงใจไม่ได้เป็นความบริสุทธิ์ใจอุเบกขาบารมีทำดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวางจะได้แค่ไหนก็แค่นั้นจะได้รับการเยินยอสรรเสริญก็ไม่สนใจไม่ได้ติดใจจะได้รับการตำหนิติเตียนไม่ได้รับการเชิดชูชมเชยใดๆก็ไม่มีความรู้สึกที่จะต้องเสียใจช่วยอะไรใครไปแล้วเขาจะได้ดีก็เรื่องของเขาเราก็ดีใจด้วยเขาจะไม่ได้ดีก็เป็นเวรกรรมของเขาซึ่งเป็นเป็นวิบากกรรมที่แต่ละคนก็ทำกันมาเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความยุติธรรมมาตรฐานหากเราเป็นผู้สร้างบารมีให้ครบทั้งสิบทัศเป็นบารมีที่ทำให้เรานั้นพ้นทุกข์จะมีแต่ความเจริญจะไม่มีความตกต่ำไม่มีความเสียหาย ไม่มีความเดือดร้อนเราก็จะยุติแห่งความวุ่นวายที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้เราก็เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในหนทางเส้นทางที่พระพุทธเจ้าก็ได้เคยทำกันมาและบรรดาอริยสาวกก็ได้ทำกันมาก็จึงเป็นบุญอันยิ่งใหญ่หากบุคคลใดก็ตามระลึกเสมอว่าเรานั้นกำลังสร้างบุญสร้างบารมีเรากำลังเป็นผู้ขัดเกลาจิตใจเราเป็นผู้กำลังพัฒนาตนเองเราเบื่อหน่ายที่จะต้องเป็นมนุษย์ปุถุชนที่จะต้องทุกข์ทรมานจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายขัดสนทุกข์รนทุรายมีแต่ปัญหามากมายตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้หากเราไม่เข้าถึงทางธรรมจากวันนี้ไปถึงวันตายก็จะไม่พ้นจากปัญหาที่ถาโถมเข้าใส่เราและก็ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวเป็นมาทุกภพทุกชาติมากมายมหาศาลไม่มีวันที่จะยุติลงได้หาจุดเริ่มต้นไม่เจอหาจุดจบไม่พบนั่นก็แปลว่าผู้คนทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้สนใจไม่มีโอกาสไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ได้เห็นความสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนจึงมีความทุกข์ทรมานบัดนี้ชาตินี้เราก็ได้รับความทุกข์ ได้เห็นความทุกข์ได้เข้าใจความทุกข์แล้วก็อยู่ที่เราจะเอาความทุกข์มาตั้งเป็นโจทย์ว่าเราจะยุติความทุกข์นี้เมื่อไหร่จะยุติความทุกข์นี้ได้อย่างไรเราควรจะยุติแล้วหรือยังนั่นก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายมีอิสระที่จะพิจารณาและตัดสินใจโลกใบนี้ก็เป็นโลกของบรรดาผู้คนที่เวียนมาเกิดและจะต้องตายจากไประยะเวลาก็มีแสนสั้นและมีโอกาสอันเพียงน้อยนิดหากเวลาที่เหลืออยู่นี้ที่จะก่อนจะตายหากเราตั้งใจพัฒนาทำตัวให้ดีก็จะถือเป็นสมบัติติดตัวไปเป็นอริยสมบัติที่จะทำให้เราเกิดความผาสุกปลอดภัยและมีแต่ความเจริญแตกต่างจากบุคคลที่ไม่ใส่ใจไม่สนใจตายไปแล้วก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องรับทุกข์ทรมานอยู่ในอบายภูมิเราจะต้องกลับไปเกิดเป็นเปรตอย่างแน่นอนหากเรามีแต่ความโลภมีแต่ความอยากได้ทะยานอยากไม่จบไม่สิ้นเราจะต้องเป็นผู้กลับไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอนหากเราเป็นผู้มีความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาในการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสนั่นก็เป็นวิถีชีวิตที่วิถีจิตที่จะพาให้บรรดามนุษย์ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วจะต้องไปอยู่ในภพภูมิมันตกต่ำเราจะต้องไปตกนรกอย่างแน่นอนหากเราเป็นผู้มีแต่ความโกรธมีแต่ความอิจฉาริษยามีแต่การทำร้ายทำลายมีแต่การมัวเมาขาดศีล ห้าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเป็นศีลแห่งเบียดเบียนที่เราไม่สามารถรักษาได้เราก็จะต้องตกนรกหมกไหม้อย่างแน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาว่าเมื่อตายแล้วเราจะไปไหนดีหากจะเป็นผู้ตายแล้วจะไปสุขไปมีความผาสุกมีแต่ความเจริญความสะดวกความสบายก็ต้องเป็นผู้มีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปเป็นผู้รักษาศีลอันบริสุทธิ์หากปรารถนาที่จะได้รับความเจริญเป็นผู้ที่มีความสงบก็จะต้องเป็นผู้ทำสมาธิเป็นผู้ที่อยู่ในความสันโดษและในที่สุดหากเราปรารถนาจะพ้นทุกข์ก็จะต้องเป็นผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นปัญญาสูงสุดที่กำจัดอาสวะกิเลสเพื่อที่จะยุติการเกิดการแก่การเจ็บการตายพลัดพรากผิดหวังทรมานในวัฏสงสารรวมทั้งในอบายภูมิที่ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้มีบุญมีบารมีได้เป็นผู้มีสติปัญญาได้เป็นผู้มีโอกาสถือเป็นลาภอันประเสริฐเรื่องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญก็ขอให้บรรดาผู้คนทั้งหลายที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจงได้มีการพัฒนาได้พัฒ เปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีก็ขอให้พ้นจากทุกข์และบุญกุศลที่ได้ทำมานี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ได้รับการคุ้มครองดูแลได้รับการช่วยเหลือจากบรรดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้ประทานพรให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายที่สนใจใฝ่ใจในกุศล ผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวกระหายมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งอัปมงคลโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคศัตรูคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเดชอัปมงคลอวิชชาความยากจนหนี้สิน มารปีศาจร้ายทั้งหลายโรคร้ายโรคโรคระบาดทั้งหลายทั้งปวงให้มาลายให้ไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานครอบครัวรวมทั้งในสังคมเป็นผู้มีเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่โชคลาภเป็นผู้ได้เข้าถึงความเจริญในทางธรรมได้เข้าถึงการเป็นอริยบุคคลปิดประตูอบายภูมิไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ